สวัสดีครับเพื่อนหุ้นส่วนสมาชิกชาวไฮทุกท่านครับรวมทั้งท่านเก่าแล้วก็ท่านผู้สนใจหรือสมาชิกใหม่ การที่เราจะเข้า ชมเว็บไซต์ ห้างสรรพสินค้าออนไลน์ของ Hype World Shop ตรงนี้ หรือ เราจะเข้าไปทำธุรกรรมในเรื่องของการเติมเงิน หรือการถอนกำไรรายได้จาก Hype World Shop โอนเข้าบัญชีธนาคารของเราเนี่ยเราจะต้อง ทำทางลัดขึ้นหน้าจอมือถือหลักของเราแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเราได้รับลิงก์จากผู้แนะนำหรือว่าจาก upline ส่งมาให้มันก็จะสะดวก เราก็จะไม่ต้องไปพิมพ์ค้นหาใน Google นะครับ อย่างอันนี้ถ้าใน LINE เราได้รับลิงก์จากผู้แนะนำหรือว่า upline ส่งมาให้ เราก็คัดลอกลิงก์ไปทำการ วางใน เว็บ Google Chrome นะครับ รู้สึกว่าจะได้รับลิงก์มาแล้วเดี๋ยวเข้าไปค้นหาดูก่อนนะครับ ไปที่ห้องนี้นี่ครับ เจอพอดีเลยเจอพอดีเลย อันนี้เขาเรียกว่า ตัวภาษาอังกฤษสีฟ้าเนี่ยเขาเรียกว่าลิงก์นะครับลิงก์สำหรับเป็นลิงก์เว็บไซต์ ของ Hype World Shop นะครับเนี่ยไอตัวเนี้ยเขาเรียกว่าลิงก์เดี๋ยวเราคัดลอกที่ ตัวลิงก์ภาษาอังกฤษสีฟ้านี่แหละครับ ลิงก์เว็บไซต์เข้าระบบ Hype World Shop ในเวอร์ชั่นใหม่นะครับอันนี้เวอร์ชัน 2.0 เวอร์ชันใหม่ เดี๋ยวเราคัดลอกครับวิธีการคัดลอกเอานิ้วแตะค้างไว้ที่ลิงก์ที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วเราก็ไปใช้เมนูที่โต้ตอบมาก็คืออันที่2นะครับคัดลอกบางส่วนอันเนี้ย เราก็จิ้มเข้าไปคัดลอกบางส่วน แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ ยืนยันคำว่าคัดลอกอีกครั้งหนึ่งเราจะเห็นว่ามันบอกว่าให้เปิดที่ Google เราจะกด เปิดที่ Google ก็ได้หรือบางเครื่องบางรุ่นมันไม่ขึ้นแบบนี้ เราก็กดคำว่าคัดลอกนะครับ ตัวขาวๆเล็กๆกดคำว่าคัดลอก คราวนี้ลิงก์ภาษาอังกฤษมันติดปลายนิ้วเรามาแล้ว ทีนี้เราไปใช้ปุ่ม Home นะครับปุ่มตรงกลางด้านล่างของเครื่องที่เป็นรูปบ้านน่ะ เราก็กดที่ปุ่ม Home กลับไปหน้าจอมือถือหลัก นะครับ เสร็จแล้วก็ ไปมองหา แอป Google นะครับ Google Chrome ก็คือแอปตัวนี้ครับ เนี่ยเป็นแอปตัวนี้นะครับแอปตัวนี้คือแอป Google Chrome เดี๋ยวเราจะใช้ค้นหาที่แอปนี้นะครับเรากดที่แอป Google Chrome เลยครับอันนี้ขึ้น มันหลบไปแล้ว ช่องค้นหาสีเทาๆด้านบนนะครับค้นหาหรือพิมพ์ ที่อยู่เว็บ เราไม่พิมพ์เราคัดลอกลิงก์เว็บไซต์มาแล้วเราแตะค้างไว้ที่ช่องค้นหา แล้วก็กดคำสั่งว่าวางคำว่าวางที่กล่องโต้ตอบนะครับกดคำว่าวาง พอเรากดคำว่าวางไปแล้วทีนี้เราก็จะเห็นเว็บไซต์มันขึ้นมานะครับ ก็คือ Hype Home เนี่ย Hype Home เราก็แตะลิงก์ ที่เป็นสีฟ้าได้เลยครับ https://www.hiveworld.shop นะครับเรากดที่ลิงก์บรรทัดแรกนี้ได้เลยครับปึ้งกดเข้าไป คราวนี้ ระบบได้ดาวน์โหลดหน้าเว็บไซต์ของ Hype World Shop มาให้เราแล้วนะครับ ทีนี้หน้านี้เป็นหน้าเว็บไซต์ของ Hype World Shop เราจะเข้ามากดดูกดอ่านอะไรในหน้านี้ก็ได้ถ้ายังไม่ไปเข้าภายในระบบนะครับเดี๋ยวเราจะทำหน้านี้ สร้างเป็นไอคอนแอปหรือเขาเรียกว่าทางลัดไว้บนหน้าจอมือถือหลักให้เรากดไปที่เมนูย่อย สัญลักษณ์ของมันจะเป็นจุด3จุดอยู่มุมขวาด้านบนนะครับ3จุดอยู่มุมขวาด้านบนทุกท่านเห็นไหมครับเนี่ย จุดเนี้ย3จุดเนี่ยมันจะเป็น ที่อยู่ของเมนูย่อยๆอีกนะครับ เรากดปุ่ม3จุดนี้เข้าไป นะครับกดเลยที่3จุดปึ้งกดเข้าไป เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีเมนู อันที่10นะ เมนูอันที่10คำว่าเพิ่มลงในหน้าจอหลัก เราก็กดเข้าไปเลยครับเพิ่มลงในหน้าจอหลักจะมีกล่องโต้ตอบขึ้นมานะครับกล่องโต้ตอบขึ้นมา เพิ่มลง ในหน้าจอหลักแล้วก็จะเห็นได้ว่ามันกระพริบอยู่ข้างหน้า เขากำหนดชื่อมาว่า Hype Home เราไม่ชอบหรือเราจะใช้ในสไตล์ชื่อของเราแบบไหนก็แล้วแต่เราแก้ไขพิมพ์ใหม่ได้อันนี้ถ้าสมมติว่าเราอยากจะเพิ่มเข้าไปข้างหน้าอีกสักนิดนึงเป็น 2.0 มันเป็นเวอร์ชัน 2.0 เนาะ เราก็จิ้มดึงเครื่องพิมพ์ขึ้นมาแล้วก็พิมพ์เลข 2.0 สไตล์เราจะเอาแบบนี้ เป็น Hype Home เวอร์ชัน 2.0 หลังจากนั้นเราก็กดคำว่าเพิ่มด้านล่างขวามือนะ อย่าไปกดยกเลิกนะให้กดคำว่าเพิ่มเอากดเลยกดที่คำว่าเพิ่ม ทางลัด 2.0 ได้ถูกสร้างขึ้นบนหน้าจอมือถือหลักแล้ว ก็กดปุ่ม Home ได้เลยด้านล่างที่รูปบ้านน่ะปุ่ม Home ที่มันติดมากับเครื่องด้านล่างนะแถวล่างนะ ไปตรวจสอบที่หน้าจอมือถือหลักเราได้มีแอปที่เราสร้างเนี่ยมันไปปรากฏอยู่ไหมที่หน้าจอมือถือหลักเอากดปุ่ม Home แล้ว เสร็จแล้วเราก็ไล่ไปดู ไอคอนแอปที่เราสร้าง ครั้งสุดท้ายมันก็จะมาโผล่อยู่ที่หน้าหลังนะครับหน้าสุดท้ายอันนี้เปิดไว้หลายหน้าเหลือเกิน ไล่ไปเห็นไหมครับตอนนี้ 2.0 Hype Home ที่เราสร้างมันก็มาปรากฏที่นี่แล้ว นะครับมาปรากฏที่นี่แล้วทุกท่านเห็นไหมครับ เนี่ยตัวที่เราสร้างเมื่อสักครู่นี้เอง นะครับตัวที่เราสร้างเมื่อสักครู่นี้เองครับ ก็มาปรากฏอยู่ที่นี่แล้ว ทีนี้เรา อันนี้สร้างไว้หลายครั้ง สอนไว้หลายเที่ยวเดี๋ยวเอาออกซะบ้างก็ได้นะครับเอาออกซะบ้างก็ได้ไอตัวนี้เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกแตะถ้าเรามันมีหลายตัวเราจะเอาออกเราแตะค้างไว้เสร็จแล้วมันขึ้นกากบาทมาเรากดแม่นๆนะอย่าไปกดผิดตัวนะเราก็กดที่กากบาทมันก็ลบไปแล้วนะครับลบไปแล้ว เสร็จแล้วถ้าเกิดเราต้องการไปไว้หน้าที่เราใช้บ่อยเราก็สามารถลากไปได้นะเอานิ้วแตะค้างไว้เนี่ยแตะค้างไว้แล้วก็ลากไป จะไปไว้หน้าไหนก็ลากเอาไปนะครับ จะไปไว้หน้าที่เราใช้บ่อยหน้าแรกก็ได้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราจะมาไว้หน้าแรกหน้าที่เราใช้บ่อย นะครับ เราก็ ไม่มีตำแหน่งที่ว่างให้เราวาง หน้าที่สองน่าจะได้ไปหน้าที่สองหน้าที่สอง มีตำแหน่งว่าง นะครับเราก็ เอา มีสองตัวเลย ตัวนี้ยังไม่ได้ลบ เราเอาตัวเก่าออกอันนี้สาธิตหลายหลายครั้งเหลือเกินเอาตัวเก่าออก ทีนี้ เราก็กดที่รูปบ้านเพื่อไม่ให้มันสั่นถ้ามันเกิดอาการสั่นแบบนี้เราไปโดนตัวไหนตัวนั้นจะลบหายไปเลยนะครับกดที่รูปบ้านหนึ่งที่ด้านล่างนะปึ้ง มันก็จะหยุดสั่นเห็นไหมครับ ถ้าเราเอามาไว้หน้าที่เราใช้บ่อย มันก็จะสะดวกเวลาเราจะ เข้าใช้งานเราก็มากดที่นี่ได้เลยนะครับทุกท่านครับ แล้วก็ถ้า แอปของท่านใดอยู่กระจุยกระจายท่านสามารถจัดได้นะสามารถจัดได้เนี่ยอย่างเนี้ย เราจะเอาอันนี้ไปจัดให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยสักหน่อยนึง เอาไปไว้ตรงที่ว่างๆข้างบน มันจะได้ไม่กระจุยกระจายมันจะได้ดูดีนะครับเราสามารถลากได้นะครับจะไปจัดตรงไหนไว้ตรงไหนเนี่ยเราแตะค้างไว้นะครับแตะค้างไว้แล้วก็ลากไป โอเคเนาะ ทีนี้ถ้าเราจะเข้าระบบเห็นไหมครับเราจะเข้าระบบเรากดเลยแอปที่เราสร้างเนี่ย 2.0 Hype Workshop เนี่ยกดเข้าไป1ที เห็นไหมครับ ระบบพามาหน้านี้เราก็สามารถเข้าระบบเว็บไซต์ได้เลยครับ เนี่ยถ้าเราจะเข้าระบบเว็บไซต์เราก็กดที่ 3 ขีดเขียวเขียว3ขีดเขียวเขียวมุมขวาบนเขาเรียกว่า menu bar เนี่ยเรากดเข้าไปเลยปึ้งที่นั่นเห็นไหมครับ มันก็จะมีระบบ เด้งเข้ามาที่หน้านี้ใต้รูปโปรไฟล์เนี่ยก็คือปุ่มสำหรับที่เราจะล็อกอินเข้าระบบ เราก็กดที่ปุ่มนี้ได้เลยครับลองกดดูนะกดที่ปุ่ม sign in นะ sign in กดเข้าไปเห็นไหมครับ มันก็จะมาโผล่ที่หน้านี้แหละ เราจะเข้าระบบ ถ้าท่านมีรหัสแล้วรหัสของท่านก็เป็นเบอร์โทร ถ้าใครอยู่ในผังพิเศษ ผังกองทุนมี 3 รหัส ถ้าจะเข้ารหัสแรก พิมพ์เบอร์โทรลงไปเสร็จแล้วก็ พิมพ์เลข0ต่อท้าย เสร็จแล้วรหัสผ่าน ช่อง password enter your password ก็คือใส่รหัสผ่านของท่าน รหัสผ่านเลข 8 ตัวนะครับจำแม่นๆนะอย่าให้ผิดนะพอใส่เลขรหัสผ่านเรียบร้อย ท่านก็สามารถกดแถบสีเขียวได้เลย กดแถบสีเขียว คราวนี้ระบบมันก็จะพาเข้าไปภายในแล้ว ท่านจะเข้าชมเว็บไซต์ เข้าชมสินค้า หรือท่านจะ ทำธุรกรรมเติมเงินเพื่อไป แปลงเป็นHype Point ไว้สำหรับ ซื้อสินค้าก็ได้ หรือท่านจะเข้าไปถอนกำไรรายได้ โอนเข้าบัญชีธนาคารเป็นเงินบาทก็ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวไปเรียนรู้ ในลึกๆอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็มาแนะนำวิธีทำทางลัด ขึ้นหน้าจอมือถือกับท่าน ที่ยังไม่เคยทำหรือว่าท่านที่ ทำแล้วแต่ยังไม่คล่องก็สามารถเปิดคลิปดูซ้ำๆได้ ก็คิดว่าทุกท่านทำได้ครับไม่มีอะไรยากเนาะไม่มีอะไรยาก อ่ะโอเค ทีนี้ถ้าเราจะกลับไปหน้าจอมือถือหลัก เราจะกดปุ่มย้อนกลับก็ได้ ขวามือด้านล่างนะครับ มันก็จะกลับไปทีละหน้า ถ้ามันมีหน้าเดียวมันก็มาถึงหน้านี้ก็แปลว่าจบเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ เอาไว้ เรียนรู้กันในภาคต่อๆไป โอเคครับ สวัสดีครับ